สวยสดงดงามครับ
ใช่แล้วค่ะมีกำลังใจให้กับทุกท่านเลยใครอยู่ริมโบกไม้โบกมือที่ข้างได้นะคะอยู่ที่กล้องได้นะคะ
ครับท่านรองนายกทั้งสองท่านก็ร่วมด้วยครับท่านชวลิตธรรมสอนท่านสุพัฒน์ท่านสทนะครับสมาชิกนะครับทั้งองค์การจะบอกว่าท้องถิ่นต่างๆทั้งแหลมพระผ่าพระสมุทรเจดีย์คลองบางปรากฏแล้วก็บ้านของก็นาเกลือครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็สองคนได้แต่ยกมือไหว้สักการะท่วมหัวอนุโมทนาบุญส่งพลังใจให้ทุกท่านด้วย
หางก็ไม่ถึงครับคุณแม่คนเยอะเอากรรไกรตัดคอขึ้นไปห่มนะครับผ้าแดงเป็นรู
ใช่ค่ะ แตะแตะค่ะ บางท่านมาทำคอนเทนต์แตะแตะถ่ายรูปลงในโซเชียลก็ได้นะคะได้หมด
ได้ครับบุญเหมือนกันครับบุญเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันตรงนี้นะคะ ระหว่างนี้พิธีกรก็ขออนุญาตส่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ รวมถึงขอบคุณคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกๆแห่งเลยค่ะ ที่ได้ให้เกียรติกับงานในวันนี้มากันอย่างคับคั่งและที่สำคัญ แต่งตัวสวยงามมาในธีมเลย เดี๋ยวรอฝ่ายช่างภาพส่วนตัวของเราส่งภาพมารายงานว่าด้านหน้าขบวนนั้นมีใครบ้าง หลักๆ และเห็นและเดินนำริ้วเลยก็คือท่านสุภฤทธิ์ชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการค่ะ รวมถึงท่านรองผู้ว่าด้วยนะคะแล้วก็จะมีทางด้านของท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลค่ะ
ครับ
จังหวัดสมุทรปราการท่านสุชายสองแก้ว ท่านพัชรพลเกตพันธ์ค่ะ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงสมุทรปราการและท่านผกากองศรีทองสุขผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการนะคะ อีกหนึ่งท่านที่โอ้โหพยายามเดินเต็มที่นะคะเพิ่งมารับตำแหน่งค่ะขออนุญาตเอ่ยแสดงความยินดีกับท่านด้วยและยินดีต้อนรับท่านพลตำรวจตรีวิชิตบุญชินวุฒิกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ครับ เพิ่งมาใหม่ๆเลยนะครับ
หมาดๆเลยค่ะหมาดๆ
เพิ่งได้ที่มาครับ ส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำโดยนะครับท่านนันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการและ คุณชนธิดาอัศวะเหมประธานเครือข่ายอสมทสมนะครับ
สวัสดิ์ค่ะท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอพระสมุทรเจดีย์มีหน่วยงานอื่นๆที่มาร่วมมากมายนะคะในขบวนที่ไม่เห็นอยู่ที่เก้าอี้ตอนนี้นะคะก็จะมีทางด้านของท่านอรัญญาสุวรรณบุตรค่ะนายกเทศมนตรีตำบลแพร่กษาซึ่งท่านก็ไปเดินเป็นเพื่อนกับภรรยาของ
ครับ
ท่าน ท่านวิชิตนะคะซึ่งก็คือคุณสมคิดบุญชินวุฒิกุลค่ะรวมไปถึงท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านพินิจเติมบุญค่ะนายกอบตบ้านคลองสวนท่านชาตรีอ่วมสะอาดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาเกลือค่ะ พิธีกรก็พูดแบบสับแหลกไปเลยนะคะตอนนี้เรากำลังเพิ่งจะถึงหันมาอีกทีนึงโอ้เพิ่งจะถึงท้ายขบวนค่ะเนี่ยค่ะ
ยังไม่หมดขบวนครับก็อย่างที่แจ้งกันไปแล้วให้ทราบนะครับว่าความยาวของผ้าแดงนี่คือห้าสิบเก้าเมตรแต่ ผ้าแดงชายที่ต่อถึงสามสายด้วยกันเนี่ยไม่ทราบแล้วคนก็ล้นหลามเต็มจนถึงชายผ้าแดงที่เราต่อไว้นะครับก็
ที่หันมาค่ะพรึบพรับค่ะท่านสมาชิกสภาอบจดิฉันไปหมดเลยนะคะ
ไปหมดครับ ส่วนราชการทุกภาคส่วนพ่อค้าประชาชนเมื่อกี้ยืนเป็นนั่งถึงต้องยืนกันตอนนี้เก้าอี้ว่างไปเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ กราบขอบ
เนื่องจาก รูปลักษณ์ในเรื่องของความสวยงามสติปัญญาคือพวกท่านเนี่ยฟอร์มในเรื่องของความเข้มแข็งเพราะว่าปัญหาของสมุทรปราการเนี่ยมีจำนวนมากฉะนั้นยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงกันด้วยเนี่ยในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของความแข็งแรงร่างกายเนี่ยผมมองว่าฟิตจริงๆท่านนายกทั้งสองนายกนี้
เนี่ยเขาก็น่ารักกับเราแบบนี้ให้น้ำเราตลอดเวลาเหมือนเราสองคนเป็นนักมวยอะค่ะ
การน้ำแต่ว่าเรื่องของห้องน้ำเนี่ยครับเป็นประเด็น
อยู่ไกลจากเรานิดนึง
ครับ
ให้น้ำเราเหมือนเราเป็นนักมวยสักพักเขาจะเอาผ้าเย็นมาอาบเราแล้ว <laughs> มีถาดมารองที่พื้นนะคะแล้วก็เอาน้ำราด
ได้
ให้เลยนี่นักมวยของจริงนะคะ
อ่ะพอรอบที่สองผ่านไปเก้าอี้เริ่มเต็มครับ
ถ้าที่ลุกไปเสียม้าค่ะบอกตรงๆไม่น่าจะสามารถกลับมาคืนได้แล้ว อันไหนของดิฉันก็ไม่รู้แล้วงงไปหมดแล้วนะคะน้ำดิฉันเยอะมากขอบพระคุณมากๆทีมงานเข้มแข็งมากๆค่ะน่ารักจริงๆนะคะ สุดยอดจริงๆค่ะ
น้ำเก๊กฮวยของเทศบาลนี่คือสูตรของเขาคือ อ่าครับมีมีคนมาครับ สูตรน้ำเก๊กฮวยของทางเทศบาลพระสมุทรเจดีย์คือเทคนิคคือต้องตั้งให้ละลายก่อนครับ
ไม่งั้นมันจะหวาน
หวาน หวานเหลือเกินนะครับ
ดิฉันเกือบจะขำใส่ไมค์
อ๋อเราลืมไปว่า มีมิตรผลกับวังขนายอยู่ในเขตนะครับ
ใช่แล้ว คือเขาเป็นสปอนเซอร์ให้เราหรือว่ายังไงคะเขาเอามาให้ฟรีแล้วเราก็เลยใส่ไม่ต้องบรรยะบรรยังเลยนะคะ
ไม่ครับ แต่หวานจริง
เนี่ยค่ะบรรยากาศเมื่อเช้าก็แบบมากันเต็มสูตรเลยนะคะมีการมีวงดุริยางค์นะคะมีโรงเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสตรีสมุทรปราการค่ะฝั่งโน้นค่ะ ความสวยงามที่แบบอลังการจะอยู่ฝั่งอำเภอเมืองแต่ฝั่งนี้จะเป็นความเข้มขลัง
ใช่ครับด้วย
อ่าจะเป็นมนต์เสน่ห์ของความศักดิ์สิทธิ์
จะบอกว่าฝั่งนี้เขาเรียกกันว่าเมืองพระครับมีทั้งพระสมุทรเจดีย์แล้วก็พระประแดง
อ๋อ
ฝั่งเราก็จะเราเป็นคนเมืองพระครับ
เอาทีนี้ดิฉันกลายเป็นเมืองมารเหรอคะผอ
ครับ
ไม่ใช่นะดิฉันก็เป็นก็เป็นเมืองที่แบบเชื่อมต่อกับกรุงเทพมหานครนะคะ
ใช่ครับฝั่งนี้ก็เช่นกันความเจริญก็มามาแล้วนะครับความเจริญเข้าสู่แล้วก็คือรถไฟฟ้าสายสีม่วง
อ่าเนี่ยค่ะนอกจากความเจริญมาแดดยังมาด้วยนะคะอาจารย์ผอ
ฝั่งฝั่งนู้นมีแล้วฝั่งเราต้องไม่ให้น้อยหน้าตอนนี้กำลังทำต่อหม้อของสะพานมาถึงข้างในแล้วนะครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
คนคนชาวอำเภอพระสมุทรเจดีย์และชาวพระประแดงในเรื่องของการคมนาคมจะเริ่มสะดวกไปกว่าเดิมนะครับที่แล้วก็ไม่เรียกว่าเดินนะครับสำหรับตั้งแต่บริเวณวิหารนะครับ ตั้งแต่องค์วิหารนะครับจนถึงหน้าเทศบาลเนี่ยเขาเรียกว่าไหลครับคือ
ไหล
ไหลไหลเป็นน้ำไปเลยครับไม่สามารถเดินได้นะครับ
คือเราเดินไหลแบบไม่ต้องรอวันไหลเลย
เพราะถ้าเราเบรกจะโดนเหยียบครับก็เยอะขนาดนั้นจริงๆสำหรับ
ค่ะ
งานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์
แต่มันเป็นความท้าทายนะคะการออกมาเที่ยวงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์หรือที่เราเรียกสั้นๆว่างานเจดีย์ในแต่ละวันเนี่ยตั้งแต่เด็กนะคะที่เท่าที่จำได้เนี่ยเด็กๆเล็กๆก็จะมีผู้ปกครองพาไปใช่ไหมคะแต่พอโตขึ้นมาหน่อยเราก็นัดเพื่อนฝูงไปเดินกันนะคะพอหลังๆตอนนี้เริ่มไม่มีใครคบก็ต้องเดินคนเดียว
ครับ แต่เมื่อก่อนนั้นมันสนุกจริงๆคุณเป้คือเริ่มจากเมื่อก่อนสมมติรุ่นผมเนี่ยสี่สิบปีย้อนกลับไป
ค่ะ ค่ะ
ก็ ห้างสรรพสินค้าก็ไม่ได้มีมากมายเซฟ
เช้าเล่าความหลังเลย
เมื่อก่อนนี้คือแบบหนึ่งปีเนี่ย งานเจดีเนี่ยไฮไลท์ของเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นในเรื่องของเก่าลัดแต่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นลูกกลับนะ
ค่ะ
ลูกกลับกับเอ่อที่เห็นเยอะๆเลยลูกกลับกาละแมแล้วก็ข้าวเกรียบก็
โป๊งเหน่งค่ะโป๊งเหน่งโป๊งเหน่ง
ใช่ครับ ก็จะเห็นแล้วก็งานปากโป่ง
ปลาโป่งปลาเป้า
ปากโป่งสามร้อยตกน้ำบ้านผีสิง
ที่เขาหย่อนลงมาที่ใช้ในการปีนค่ะคิดว่าเชือกนี้คงมีอายุอานามเหมือนกันนะคะ เชือกที่เราเห็นนะคะพระองค์ที่เราเห็น
อ๋อ
ได้มีป้อมปราการขึ้นมา สมุทรปราการ เป็นเมืองปากอ่าว มีหลายเรื่องราวสุดแม่น้ำเจ้าพระยา พื้นที่แต่เดิมเป็นเกาะนานมา ลัดเลาะท่าราเรือแล่นรอบสบาย ครั้นกระแสน้ำไหลเปลี่ยนทิศทางดินตื้นเขินกว้างเรือผ่านไม่ได้พระสมุทรเจดีย์กลางน้ำเลยไกล จึงได้ชื่อใหม่พระสมุทรเจดีย์ แต่ครั้งสมัยรอสองทรงสร้างหยุดแค่ครึ่งกลางค้างไว้ก่อนมี สวรรคตพระภูมิบดีราชวงศ์จักรีรอสามโปรดเกล้า ให้สร้างต่อไป ตามพระ ประสงค์ สมุทรปราการประวัติศาสตร์มากมายราคาเมืองคงไว้ด้วยพระสมุทรเจดีย์เอ่ย ย
โพธิยาโม จากยา นัง วัง เอ วัง โหโตจะสุขิยตัง วัจานิสุปทากินัง กัมมังวาจา มังปทากินัง เยนังมโน กัมมัง เยเสปทากินัง เยนานิกาตวังอลาพัน ปทากิเนชยันโตโพธิยัง เอตากยัง อิวาสโน เอวัง วิชโย โหหิชยา ตังตะเลอปรา ลังเกสีเส โอทะเล เกสาภาพุทธานัง อาปาโต ปะโม นาคาตังสุมัง สุปาภาตังสุโหติตัง สุมโหโตจะสุ สุปาภาตัง ยิตังสุขโน สุมโหโต ธัมมังวาจา ทากินังยะกัมมังวาจา ทากินัง เยนังมโน กัมมัง เยเสปะทา